สวัสดีครับเพื่อนๆ นี้ผมจะมาผสมเกสรนะครับ ตัว แอล บี Hybrid อ่า อันนี้เป็นเกสรที่ผม คัดออกมาแยกออกมาจากตัวฝัก ตัวดอกนะครับ ก็คือดอกนี้ นี่ฮะจากดอกนี้นะครับ ดอกนี้นะครับ นี่เป็นเกสร ที่ผม ใช้ หลอดนะครับ หลอดกาแฟ ในการที่จะ แยกเกสรออกมานะครับ อันนี้ผมจะมาผสมกับ ต้นนี้นะครับ แล้วเขายังไม่ค่อยแยกดี ผมก็เลยจะต้องใช้อันนี้ช่วยเขาขยายนิดนึง อันนี้เป็นเกสรตัวเมียนะครับ เกสรตัวเมีย อันนี้เป็นเกสรตัวเมียนะครับ เกสรตัวเมีย เดี๋ยวเราจะเกสรตัวผู้ มาผสมนะครับ ผมก็จะใช้โฟเซปนะครับ จับ เอาเกสรตัวผู้ของอีกต้นนะครับ มาใส่ให้กับเขาต้นนี้ นะครับ คนเป็นเกสรจากคนละตัวตู้จากตัวผู้จากคนละต้นกันนะครับ เปอร์เซ็นต์ติดจะสูงหน่อย ถ้าต้นเดียวกันเปอร์เซ็นต์การติดจะน้อยครับ จากที่เคยทำมาจะไม่ค่อยติด นะครับ ถ้าใช้เกสรของต้นตัวเขาเอง นั้นพอดีวันนี้ผมมีสองต้นนะครับ ที่ เขา เอ่อเขาผสมแล้วสองต้นนะครับ ผมก็เลยได้เกสรมา ผสม ตามนี้ นะครับ อันนี้ต้นที่หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวอีกต้นหนึ่ง คือต้นที่สองต้นนี้ อืม อีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ เห็น เห็นว่าเขายัง ตัวเกสรตัวเมียเขายังตูตูมอยู่เลย เดี๋ยวผมโฟกัสนิดนึง ไม่ค่อยชัด กล้องไม่โฟกัส โอเค นะครับ ต้องอาจต้องช่วยเขานิดหนึ่งนะครับ เพราะเกสรเขายังไม่บานดี นะครับ แต่เราต้องใช้ของอีกต้นนะครับ ใช้เกสรที่เมื่อกี้ไม่ได้แล้ว นะครับ ต้องใช้เกสรอีกต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเกสรอีกต้นหนึ่งมาผสมเนาะ เดี๋ยวผมขอเวลาเก็บเกสรแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตัดมาตรงที่เก็บเกสรแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเกสรของอีกต้นนะครับ ที่ผมจะเอาไปผสมกับต้นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมก็จะทำการเก็บ เกสรโดยนี้นะครับ ใช้หลอดนะครับ ใช้หลอดในการที่จะแยกเขาเกสรเขาออกมานะครับ ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวจะไม่เห็น ใช้แบบนี้นะครับ ใช้หลอดในการที่จะ เก็บเกสรเขา นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาไปใส่ เออ ก็จะได้เกสรตัวผู้มาประมาณนี้ นะครับ เห็นใช่ไหมครับ